ว่าประตูอีกแล้ว ก็ ไม่ได้เลวร้ายนะครับ แต่ไม่ได้เล่นด่านที่อยากเล่นแค่นั้นเอง FallGuys นะครับ เคยทำ title ผิดนะครับ ไปเขียนเป็น for gay เข้าไป ฮาเลย ลอง เปิด แล้วพี่จะเปลี่ยนเลนทำไม จับจังหวะสิครับว่าประตูไหนจะเปิดตอนที่เราไปถึง นี่เห็นไหม พุ่งนี่โอ้โหที่หนึ่งที่หนึ่งแหมไม่ได้ที่หนึ่งครับ มีคนนำไป2คน อ๋อให้มีตึบนิดนึง จับเจ็บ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 จับ ปึ๊บพุ่ง พุ่งเหลาเลยพุ่งเหลาเลย ถือว่าเข้ารอบอย่างง่ายเลยนะครับด่านนี้ โอ้โหพุ่งโมงสวยเลยครับน้องแคน สู้ๆครับน้องแคนน้องกระป๋องนะครับ โอ้ยเข้ารอบแล้วดีใจด้วยมีน้องนกม่วงด้วย น้องนกม่วงด้วยนะครับ ตึงตึงตึง35 คน มาอีกแล้วครับด่านนี้ด่าน ความจำเนี่ยด่านความจำเนี่ย อย่างด่านที่อยากเล่นก็ไม่ได้เล่นนะครับ ด่านนี้ถามจริงๆก็ไม่ได้อยากเล่นเท่าไหร่นะ แต่มันให้เล่นก็ต้องเล่นนะครับ แตงโมส้มแตงโมส้มเอ้ยไม่ใช่แตงโมแอปเปิลป่ะ แตงโมแอปเปิล ตรงนั้นแตงโมนะครับตรงนี้แอปเปิล อย่าผลักอย่าผลัก แตงโมแอปเปิลเราอยู่ที่เดิมครับที่เดิมอยู่ที่เดิม ไม่มีใครตกรอบนะครับ อย่าผลักครับอย่าผลักใจเย็นๆกันไปอยู่ที่อื่นดีกว่า อันนี้ องุ่น องุ่นเชอร์รี่ส้ม ส้มอยู่นี่ด้วยนะครับองุ่นเชอร์รี่ส้ม แตงโมอยู่นู่น องุ่นเชอร์รี่ส้ม องุ่นเชอร์รี่ส้มอันนี้ก็ส้มนะอันนี้ก็ส้มนะ เฮ้ย ไปเบียดอะไรกันตรงนั้น หลบหลบหลบ แตงโมเอาตรงนี้ก่อนผลไม้หลากหลายดี เชอร์รี่2อันขวามือไอ้สักขวามือ องุ่นส้มเชอร์รี่นะครับ องุ่นส้มเชอร์รี่แตงโม องุ่นส้มเชอร์รี่แตงโมนะครับ องุ่นส้มเชอร์รี่แตงโมทางนี้แตงโมอย่างนี้แตงโมแตงโม อันนี้ก็แตงโม มีคนล่วงลงไปครับ เข้ารอบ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  ขอบคุณทุกคนที่ช่วยดูนะให้ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะ คิดว่าทุกคนต้องให้กำลังใจอยู่แน่ เข้ารอบเหลือ31คนนะครับ โอ้โหด่านนี้ บอกตรงๆว่า รอบแต่ละรอบที่ผมมานี้โดนน้ำผลไม้ทั้งนั้นน้ำส้มอะไรเงี้ยโดนส้มเต็มๆน้ำผลไม้ที่ว่าแท้ๆนี้ของผมส้มแท้กว่า แถวแรกครับ เราจะวิ่งออกเลนขวานะ ไปเลยมีไม้โผล่มาแล้ว เอ้ย เอ้ยเอ้ยมาวิ่งมาก็บังผมเลย โอ้ยแตงโมมา แตงโมส้มเอ้ยแอปเปิ้ลแตงโมมาอีกแล้ว นี่ส้มมาหาผมเลยนี่โอ้โห ด็อกเด็กด็อกเด็กกล้วยกล้วยกล้วยโอ้โหทั้งส้มแอปเปิ้ลมาหมดเลย แตงโมลูกโตๆหวานๆที่หนึ่งมีไม้มาด้วย ไปแล้ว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  ที่หนึ่ง โอ้โห เชอร์รี่ไอเชอร์รี่เต็มเต็ม ยิ่งกว่าน้ำผลไม้ครับสดชื่นกล้วย ส้มนี่น้องแคนน้องแคน น้องไก่น้องไก่โอ้ยน้องแคนโดน โอ้น้องฟ้าน้องฟ้า น้องไก่น้องไก่เรา น้องไก่เราหลบมุมหลบมุม เอ้ย โควต้าเต็มครับ เหลือ18คน18คนต่อไปน่าจะเป็น เล่นทีมนะส่วนทีมเล่นด่านไหนอีกเรื่องหนึ่ง ทีมครับทีมเดาว่าทีม โหลดช้าจังเลย มาแล้ว นั่นเล่นบอล เมื่อกี้ละ18คนใช่ไหมก็ฝั่งละ9โอเคครับมีกองหน้ามีประตูเยอะหน่อย นี่เดี๋ยวผมพุ่งต่อก่อนเลย นี่ รู้จักโรนัลดินโญ่ไม่ใช่ นี่มง ไหว ไหว อุ้ยหัวมงหัวโขกกันเองแล้วเมื่อกี้เห็นไหม ตื้อตื้อตื้ออย่าดึงอย่าดึงมีการดึงอีกแล้ว น่ะเราโดนมาหนึ่งลูกครับ เข้าไปแล้วหนึ่งลูกไปเก็บลูกนั้นต่อ โอ้ย อู้ มันมงวืดเขามงวืดนี่ นี่มงต่อมงต่อมงไปนี่โดนบล็อกโดนบล็อก เป็นวอลเลย์บอลเลยบล็อกได้ด้วย ตื้อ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 นี่มงเปลี่ยนทางเข้าบอลโอ้โห มงเข้าไป นี่ชนเสาเข้าชนเสาเข้าเฮ้ยนำไป 3-1 ครับ 3-1 3-1 เฮ้ยประตูประตูประตูผมเก่ง ประตูประตูประตูนี่ผมเองผมเก่งมงเอ้ยมงเข้าไปนี่มงเข้าไปมงเข้าไปเอ้ย เอ้ยฝีมือผมฝีมือผม ผมมีส่วนผมมีส่วน อุ้ยอ้าวสบายแล้วกู มงทำตัวเองครับ กองหน้าประตูผมดี รับผิดชอบรับผิดชอบหน่อยเมื่อกี้เกือบทำเข้าตัวเองเกือบทำเข้าตัวเอง อย่าขวางกันพี่น้องอย่าขวางกัน เยี่ยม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 มงเข้าไป โอ้ยมงเข้าไปโอ้ย อุ้ยมงผิดมงเข้าไป เข้าไปลูกนั้นเข้าแล้ว เฮ้ยมงเข้าไปนี่นี่นี่มงมงมง ผมเริ่มเป็นกองหน้ามาชีพเดี๋ยวนี้คนนี้จะดันมา นี่มงเข้าไปนี่เห็นไหม เฮ้ย เหลือ13 วิ13 วิมงหุย อ่อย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 มง มงเข้าไป ไม่รู้ครับเข้ารอบ 5-1 ชนะอย่างใสสะอาด ที่แน่ๆนะมีผมทำประตูด้วยหนึ่งลูก เกือบโดนเกือบทำประตูตัวเองด้วยนะแต่พอดีมีคนไปเล่นเป็นโกให้ขอบคุณครับ ขอบคุณประตูผู้เซฟไม่ให้ผมมีชื่อว่าทำประตูตัวเอง เข้ารอบไป9คน ต่อไปน่าจะเป็นรอบชิงแล้วล่ะ9คนนี้ส่วนชิงด่านไหนอีกเรื่องหนึ่ง ด่านไหนเอ่ย รอบด่านนี้อีกแล้ว ตื้อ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  อยู่ไหนครับน้องตะกัวผมน้องตะกัวผมนี่ น้องตะกัวผม อุ้ย เอ้าโอ้โหล่วงสลายชั้นเลยพี่น้อง เอ้ยน้องตะกัวผม โอ้ยมันล้มแล้วไม่ลุกอ่ะลุกช้า ครับสวยทั้งคู่ครับ อ้าวสวยทั้งคู่อันนี้ผมสวยกว่าผมร่วงมาเลย โดดไปเริ่มเป็นงาน จริงๆเราควรตัดกลางเลยนะ เอาแล้วไปไหนต่อครับพี่น้อง ไปต่อไม่ได้ก็ล่วงสิครับสบายแล้ว คืออยากจะบอกว่านี่มัน ไม่ไปก็ได้ห่วง ตอนนี้มีล่วงไป2คนแล้วนะครับต้องการอีก8อีก6คน ล่วงไป5คนแล้ว5คนแล้ว ต้องการอีก3คน เฮ้ย แชมป์ครับ ขออนุญาตแคปรูปหน้าจอไว้หน่อยครับได้แชมป์ ตึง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 ตื่นเต้นครับเพิ่งได้แชมป์ครั้งแรก ตึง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  เฮ้ได้แชมป์ครั้งที่3ใช่แชมป์ครั้งแรกนะครับ แต่ว่าสกอร์จะขึ้นว่าได้แชมป์ไปแล้ว2ครั้งนะ เฮ้ยสีถูกโฉลกครับเราได้แชมป์อีก1ครั้งละ